ครับก็มี FC หลายท่านนะครับ สอบถามมาว่าถ่านดีถ่านมีคุณภาพสิเป็นลักษณะจั่งใดครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับพี่น้องโอ้ หล่นลงไปแล้วนี่ครับ สีสันนี่เป็นจั่งซี้ครับก็มีครับ คือออกขาวๆนะครับ ออกขาวๆก็สิบ่ติดมือปานใดนะครับ คือหมายว่ามันก็สิมีดำอยู่บ้าง แต่ว่า ส่วนหลายนี่คือนี่เบิ่งสีสันจั่งซี้ครับ สิจุดง่าย แต่ว่าทนนะครับ จุดแล้วทน โดยการผ่านกรรมวิธีของเรานะครับ ครับ เบิ่งในถังครับพี่น้องเดี๋ยว เบิ่ง นะครับ ฟังเสียง ฟังเสียงก็สิเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง นี่ล่ะสีสันของถ่านนะครับ ถ้าเราเฮ็ดได้จั่งซี้ก็คือถ่านคุณภาพแน่นอนครับ ถ่านคุณภาพแน่นอนครับ นี่แหละครับคือเฮ็ดให้ เรา ระบบเตาเผาเรานี่รีดน้ำออกหมดจดครับ ก้อนถ่านก็สิมีสีสันไปทางขาวอะครับ ออกขาวๆจั่งซี้อะครับ ขาวๆแล้วก็มีสีจั่งซี้ครับก็คือถ่านคุณภาพครับ ถ่านคุณภาพที่จุดง่ายแล้วก็ทน ใช้ทนนะครับ นะครับ นี่ครับลักษณะสีขาวๆจั่งซี้ครับ